เอาท่าน
ตัดสะบักสะจวดเนาะ
เฮ้ยกินใจหน่อยที
อืม
หาเถอะ
โอ้ย
<laughs>
อืมอืมอืม
เอาเอาใส่อีกใส่อีก
นี่ใบแก้เพชรอ่ะ
สวัสดีครับมาแล้วมาแล้วครับ จุ้งมาแล้วครับ จุ้งจุ้งส่องเบิ่งก่อนครับเบิ่งจุ้งก่อน โอ
อดีตนักดน้ตรีสาวหน่อยมาหามาเยี่ยมมายาม
เออครับมาเยี่ยมมายาม จุ้งโอ้มีแต่ตัวคักๆจุ้งจุ้งจุ้ง
อดีตมือกลองเดิม
ชื่อว่าจังไดครับ
อาจารย์จงครับ
อาจารย์
อาจารย์โจ้งอาจารย์แขนโจ้งครับ
อาจารย์โจ้งโอ้
<laughs> มาอาจารย์ร้อยมามากินกุ้งน้ำน่ะเอากุ้งมาฝาก
อาจารย์โจ้ง
<laughs>
<laughs> เอากุ้งมาฝากครับพี่น้อง
อดีตสิบกว่าปีขึ้นล้างครับพอกัน
ครับผม
อ่า
มือกลองเก่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง สมัยตะกี้ครับ
สิบกว่าปีขึ้นหลังครับมาเยี่ยมมายามกันถามทางทำข้าวอ่าครับเดี๋ยว้น้ำจิ้ม
อืม โอ ครับ มีน้ำจิ้มมาพร้อมบ่ครับ
จิ้มมาพร้อมครับ
โอ้ ถ้าคายกับแถมน้ำจิ้มให้ลูกค้าพร้อมเลยบ่ครับ
มาครับไปไปครับมาได้ครับมาเลี้ยง้
โอ
อ่ะจาหนูฝากด้วย
อ๋อครับผมขอบคุณครับ
พี่มาได้เนี่ยมันเป็นกุ้งกันบันหนอกเขานี่
กุ้งโรงงานบ่
นี่ไปกินหัวอยู่ไม่กิน
กุ้ง
หัวหัวข้าวต้ม
เขียวเยอะไหม
เอาไว้จะต้ม
ไม่กินเขียวอยู่เออไม่กินเขียว
อืมเรื่องกุ้งกับธนัทเนาะครับ อาจารย์ใจเชฟจังใดกินเนาะครับนี่
พี่ไร
ครับจะเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาครับแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลา
ครับอภินันทนาการจากจับจงครับ
สิบกว่าปีที่เคยอยู่ด้วยกันมา
โอ
แจง้ ตั้งแต่หัวละนานน้ำกัน
สมัยกินเราสุกยาไปหมดครับตัวมือเด็กเด็กล่าไปแล้ว
<laughs> โอ้ โดนๆจังพ่อกันเนาะครับ
ตะกี้กับห้วยไผกับไผทอแม่นบ่
ไว้กับไพ่แล้วว่าจี
ความหล่อนี่บ่ <laughs>
ตั้งมัด
เส้นยังได้เส้นน้ำปลาบ่โอ้แน่นอนแม่น
อันนี้แช่น้ำก่อนครับ
เส้นน้ำก่อน
ครับครับ
ดีมากครับ
ครับ
กุ้งแช่น้ำครับไม่เป็นกุ้งแช่น้ำปลาครับกุ้งแช่น้ำครับ
โอ้ความสะอาดสะอาดเนาะ
ครับ
โอ้คนรอเนาะแม่เนาะ
โอ้ยแช่น้ำปลาครับแช่น้ำปลา
คนรอเนาะมีอย่างเนาะบ่เนี่ยมีอย่างบ่เนาะคือรอเนาะแม่เนาะ
มีมีอยู่ครับมีอยู่อยู่เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวสิไปหาตั้งร้านก่อนสิไปขายเสือขายเสือขายผ้าก่อนไปหาเบิ่งหม่องว่างขายก่อนนี่
ครับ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 เดี๋ยวผมไปอุดหนุนครับ
ครับผมคนรอ
เอาน้ำปลาให้ขวดครับ
ครับผมโอ้ยอยากอยากน้องคนแรกเลยเนาะ
เอาน้ำปลาให้ขวด
โอ้โอ้น้ำปลาสองขวดครับ
กุ้งแช่น้ำปลาไหมครับ
โอ้เพิ่งเพิ่งท่านค่อยค่อยคือว่าเอาน้ำปลามาแก้ข้าวไหม <laughs> บ่ท่านบุกอาจารย์ป๊อบเลย
ลบลบลบ
โอ้ลบบ่เอาเอาเอามาอย่าบ่
ลบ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  มุกมุกว่าห้าบ้ามุกว่าห้า
ทำไม
สองกุ้งสองกุ้ง
อ้ำ
อ๋อ
อืมเห็นกุ้งกับบ่สนใจนี่เลยเนาะ
คันนั้นคันสิขึ้นมาวงการเก่านี่บ่ขึ้นบ่จันใจ
สีต้องสีมันจางอะไรเลย
ให้
สีนั่นแหละมันลึบนั่นแหละ
รังสีจันจงว่าให้ได้บ่
มันจืดมันจืดคล้ายๆกับว่ามันจืดนะ
โอ้ยให้ขึ้นมาหากันแหน่เห็นว่าก็ได้
มันบ่เข้มข้นคือเก่านะ
อาจารย์ใจคอมเมนต์แล้วครับ <laughs> เป็นพ่อค้าดีกว่าแม่นบ่
ให้ขึ้นมาหาวงการหมอลำอีกแซ่ตัวงานเหรอ
เอา ก็
ก็บ่ลืมดอกวิชาก็ได้
ก็มีมีมันก็มีอยู่ครับมีก็มีนิดๆถ้าเลือกอีกก็ได้อยู่ดอกคือว่าสิได้อยู่
<laughs>
แต่ว่าอาจจะบ่คือเก่า
เอาก็สิแพ้ วัยรุ่นน้องนุ่งไปจังซั่นแหละ
อ๋อธรรมดาครับโอ้ สมองดีกว่าเฮาเนาะเฮามันเอาแล้วสมองความจำยังกะ
เขามันยุคสองจีก็จะมันยุคห้าจีเด้อ
เออของเฮามันตะกี้มันสองจีเนอะ
นั่งเลย
โอ้อยู่หลังไล่มันนั่นขี่มันติ
ขี่มันนะครับ
เจ้แม่นบ่
อัน
ก็ต้องออกด้วยครับ ถ้าออกแล้วมันจะขาวนะครับแต่ถ้าเราไม่ออกมันจะนี่มันมันจะดำครับ
เป็นไรครับ
มันเป็นขีมันครับ
มันอยู่ในท้องบ่
ยุดข้างล่างครับยุดข้างบนครับเส้นดำมันครับแต่ขันคนมักง่ายกับว่าอยากเอาออกนะครับ
โอ้
เฮาบ่รู้เนาะ
บางคนบ่ฮู้เพิ่นก็บ่ออกครับ
ก็บางบางคนกับผมเนาะเอาออกแค่ข้างล่างเลย
บ่ฮู้อีหลีเด้บ่ฮู้อีหลีเด้
อืม
ผมคือว่ามีแค่ข้างหลังไหม
นี่ครับเส้น
โอ้
โอ้ได้เสร็จ
ดำๆมันครับ
นี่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 
เสร็จมันน่ะ
นี่ครับเส้นดำๆมันนี่ครับ นี่ครับ
เคยเคยได้เอาแต่ข้างบนออกไหมไม่ได้เอาทางใต้
กุ้ง
มันมีเส้นใต้เส้นเทิงครับ
ออกเลย
ล้างใส่น้ำเกลือ ใส่น้ำเกลือ
อันตัวนี้ว่าครับน้ำเกลือนี่
อ๋อซำนี้แหละครับแจ็ค
ครับน้ำเกลือครับ
น้ำเกลือ
สิกลับบ่นี่สิกลับบ่นี่
คันเราบ่มีโซดาเราก็ใส่น้ำเกลือครับ
เกลือบ้านเฮานี่แหละเนาะ
ครับผม
โอ้ยกุ้ง
โอ้ครับ
พวกเกลือปรุงรสปรุงหยังให้เหรอครับ
อืม
ใส่เกลือจักหน่อยมันจะค่อยบ่
กุ้ง
ติดกลิ่น
<laughs>
เส้นนั่นนั่นมันแหวนทั้งหลังมันมันขี่มันของไล่มัน ยันจงเราเห็ด
นี่ครับคนดำ
เราเรียนทรงกุ้ง
มันก็มีสองเส้นมีเส้นหลังครับนี่เส้นหลังก็มี
เส้นหลัง โอ้ใหญ่เลยเส้นนี้
นี่ครับ <laughs>
เพราะว่าส่วนมากมีมีแต่เอาข้างบนนี่ออก
มีอะไรอีกไหม
แอนครับ
ฟ้าจะเลี่ยมแล้วนะเนี่ย
เอาครับใกล้เสร็จแล้ว แช่น้ำ
แก้ว
แช่น้ำเกลือ
เอาซ้ำนี่แหละสินะ
แก้ว
<laughs>
แก้ว มันยังล่ะ
อีกสักครู่มาทะเลาะชม
จ้า
ตอนแรก
งาม
รอชิมด้วย
สิลาบกุ้ง
บ่เด้อกินดิบซื่อนะครับ
เต้ว่ามันลาบกุ้ง
จุกุ้ง
แต่งูเป็นตัวยังกินนะครับ
โอ้
นี่ครับกินดำๆครับ
จะเอาอย่างจะดำๆเนี่ยมันเสียบตัว
ว้ายขี้นะครับ
โอ้เสียบกระโดด
ว้าย
<laughs>
จุกกินด้วยครับ
อีหยังเนาะมาเนาะ
เนี่ย
พี่น้องเหรอ
น่าน่าน่า นี่ดอก
เอาครับรอสักครู่ใกล้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว กุ้งกุ้งกุ้งสดสด
อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ
ตัวอย่าง
ปรุง
ทุกอย่าง
กว่าสิได้มาเขาต้องไปสอน
ช้อนเอาตามห้วยนี่บ่
ครับครับ
โอ้ครับ
สอนตำหวยมาก
อืม โอ้
อยากใส่ใบหูเสือ
โอ้
อะไรวะ
จวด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 
เอาครับมามาครับ
ขอบคุณหลายครับ
ใบหูเสือ
อ๋อ
ใบหูเสียจังไงบ่เนี่ยตัวรถ
ตรวจจักหน่อย
เอาเอาเอาเห็น เอาผู้ถ่ายเข้าน้ำลังคือเก่าครับเอาเอาก่อน
มาพี่น้องมา
เอาเอา
บอกเขาว่าแม่
กินผู้เดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งอาจารย์พญาชบทเคยเห็นแต่เล่าจุตามดิบ
มาได้รับมาจุ
โอ้ คักครับคักแม่นบ่ น้ำจิ้ม
เอาละ
เดี๋ยวนี้ทันสมัยนะครับ ซื้อกุ้งมีน้ำจิ้มพร้อมเลย
หืม
อืม
ราคาค่อย
เออไม่บัง ไม่บัง
บ่พากันข้าวติ
โอ้เอาครับเดี๋ยว
รถบ่มีน้ำมัน
ผู้ถ่ายก็ชิมก่อนเด้อครับบัดนี้ อืมมีแต่ตัวใหญ่ๆบัดนี้ เลือกเอาตัวน้อย
เสียเมื่อ เมื่อบาด ไม่ต้องสีกมาเต็มคำ
ๆนี่นะ
เป็นอย่างตัวนี้ก็อยู่แล้วใส่จั่ว
นี่ครับจุจุจุกุ้งครับเนี่ย
นี่เขาลดเท่าไหร่ก่อนเนี่ยปกติเจ้าขาย
สองแปดครับ ขนาดตลาดครับประมาณสามยี่
เอา
นี่ครับนี่ครับ
เที่ยงติ
เด็กไปยัง เห็นครับเห็นพวกฝากคน
มันก็แก่ให้
อืมมาเรากับเพลง
เขาพ่อค้าแม่ค้า
เดี๋ยวบังจะปั๊บบังจะปั๊บ
พ่อแห้ง
ข้าวผม
แล้ว
เอาครับ อ้ามโอ้โห
น้องแห้งนะ
แซ่บแซ่บ
กินตัวยังไงเต็มปากเต็มคำ อืม ไม่ใช่ลูก
เอาครับ เดี๋ยวขออนุญาตซะก่อนนะครับเอาไว้แค่นี้แหละครับคลิปนี้ครับผมเดี๋ยว
กินน้ำ
โอ้อย่าเป่าครับอย่าเป่าวาง
กินน้ำหมูก่อนครับเดี๋ยวของแซ่บชีวิตก่อนครับ
สดอ่ะเนื้อแซ่บ ตอนนึงนะ เอาสดๆเอาท่าน
ครับจะบอกสจวดเนาะ
เฮ้ยกินใจหน่อยที
อืม
น้ำเถอะ
โอ้ย
เอาเอาใส่อีกใส่อีก
ได้ของคุณ
ลองเอาตัวใหญ่ๆลงแชร์เลย
เคยกินจักเที่ยวไป อืมคือแบบนัด
นี่แหละเป็นยา
เดี๋ยวตัวหนึงพอละหาพยาหวังเดี๋ยวเราจิบ่ได้กิน
แม่หมอไหม
สดเอาเลย
อืม
กุกกระเทียมขึ้นมาน่ะเออคุยมันขึ้นมานั่นแหละเตรียมปากมาเนี่ย เดี๋ยวจะซอยจุคำยังไงมันเจอกุ้งตัวตัวยังไงปะเนี่ยเออคำ
อื ม
คำที่สดสดครับ
ให้กินได้ของดิบ
โอ้ โอ้แจะเธอละน้อยจะชาติเอา
ออกกันว่ามียังไปหากินเจ้าของดิบตู้กัน
ว่าเดี๋ยวจะหาเงินกินเนาะกินเรากินยาไว้น้ำมูเนาะ เอาคลิปต่อไปไปหาอันพยาบาลครับ
<laughs> อ่า